ดิ
เออสอนผู้ชายไง
ไม่เพื่อนด่าว่าอีนี่หนังเหนียวผู้ชายแย่แต่มันหนังเหนียวหนังมันเหนียวขนาดไหนอ่ะ ผู้ชายจะตายแต่ตัวมันรอด
หนูขอไม่ซ้อนมอไซค์ค่ะหนูขอนั่งรถยนต์ หนูย่าน ถ้าเรานั่งรถยนต์เรายังมีแบบโอกาส มันมีเขาเรียกว่าเกราะป้องกันนะแต่รถมอเตอร์ไซค์นี่เราตายนะ
จริงๆมันตกปุ๊บมันถึงพื้นเลยนะ
<laughs> แต่นี่แต่รถยนต์มันก็เสียงระเบิดไง
โอ้ยากกว่าจะระเบิด
ก็กลัวไว้ก่อน
พอดีแก่ตายกว่าจะระเบิด พอดีไอ้นั้นรถระเบิดกับเราก็แก่พอดีพอๆกันเนี่ย
อืม
เอา คนหารถหลับซะแล้ว มันตัดเงินเดือนแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวกลางคืน
นี่ อันนี้นะอันนี้นั่งเล่นอย่างดีนะแต่ถ้านอนเล่นโทรศัพท์แม่งปวดแขนมากเลยนะ
อืม อืมเอามานั่งเกรง
ฮะ
เกรงแขนไง
ไม่ใช่มันเหมือนเลือดมันลงยังไงไม่รู้
ก็นั่นไงเราก็เกรงตลอดอย่างเงี้ยอ่า
เออ ฉันเมื่อยเมื่อยมากนอนเล่นโทรศัพท์เมื่อย นั่งเล่นยังค่อยมันชั่วพอนั่งเล่นนานตาไป นี่เข้าบ้านยังมาทาลงทาลิปอีก
ก็ขอท้าหน่อย
อันนี้ใช้ทั้งลิปทั้งทาอะไรได้หมดใช่ไหมทาทั้งแก้ม
ได้หมด
อันเดียวใช้ได้หมดทุกอย่าง
อืม
ประหยัดดีนะ600 900
เอ้ยเราซื้อไม่แพงอย่างเรามัน
ทา
ต้นทุนเรามันต่างกัน
ทาแก้มทาตาได้หมดเลยใช่ป่ะ
อืมอยู่ที่เราจะทาหรือไม่ทา
เออ
น้ำหนักหนูคิดว่าหนูน้ำหนักลงอ่ะทั้งที่เดี๋ยวนี้หนูไม่ค่อยได้กินข้าว เหมือนเดิมเท่าเดิม56โอ้ เจ็บใจมากเลยน้ำหนักไม่ลง
อืม มันไปขึ้นตรงไหนวะนะ
เฮ้ยสายตานี่ไม่เป็นมิตรเลยนะมิจฉาชีพมากสายตา
มันไปขึ้นตรงไหนวะนะ
สายตามิจฉาชีพมาก
<laughs> เอาไปพูดไปว่าอ๋อน้ำหนักขึ้นนะเนี่ยเขาก็จะมองอ๋อเห็นขี่รถมามองอยู่
ไหนคะ คนไหนคะที่รักหนู ที่รักหนูอยู่ไหน มันมีคนอยู่ในซอยนี้นะด้วยนะ
ชอบเราเหรอ
เออ
เราชอบเขา อืม
ไม่มีนะ
เออดิ นี่ใช่เปล่าคันนี้เปล่า
เฮ้ยแฟนหนูหรือเปล่าเนี่ย
เอา
สรุปผัวเขาโอ้โหพี่ล
น่ะจอดรถแล้ว
ี ใครก็ไม่รู้ บ้าบอ
ใครก็ไม่รู้เอาไว้ก่อนแล้วว่าหาไม่ได้
ใช่ไหม
<laughs> ใครก็ไม่รู้ ที่ไหนได้ลงมากรอกน้ำ
เจ็บเลยอะเจ็บจี๊ด
เขาก็ดีใจรถเก๋งมารับ
หนูคิดว่าหนูผอมลง
ถ้าขับรถ การจอดรถอย่างเงี้ยเป็นผิดแล้วเนาะรถหันหน้าไปอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเขาชนนะเนาะ ถ้าเขาผิดเลนนะเนาะ แต่เขาจอดนิ่งไม่เป็นไรใช่ปะ
อุ้ย สาม
ไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ทันแล้วล่ะ ที่จะออกกำลังกายอะ
<laughs> นี่ไงก็ออกกำลังกายแขน เห็นไหมแขนเรามันไม่ใหญ่ เอ้ยปวดแขน
แล้วออกกำลังกายไหนให้นมใหญ่อะ <laughs> ฉันจะออกแม่งทุกวันเลยอะ
รู้ไหม กินอกไก่
ฮะ
หนูกินไก่มาตั้งแต่เด็กๆกินทุกวันกินทุกเช้าอะ
ไก่อะ
กินจนจะเป็นโรคเกาต์อยู่แล้วเนี่ยไก่อะ
กินตรงไหนมันเนื้อตรงไหนสุด
อกมันตรงที่มัน เวลาเคยเห็น
อ่ะจอดไปละ
ไก่ทอดอะ
และสิ่งที่เธอพูดน่ะฉันรังเกียจมากที่สุดอะ
หนูชอบมากเลยนะไก่แล้วหนูก็เป็นคนชอบกินไก่อยู่แล้วไงหนูก็เลยแบบโอ้ย
ไม่แล้วไก่มันไม่มีไขมันฉันชอบสามชั้นน่ะ
สามชั้นก็ได้นี่ไง เนี่ยถ้าสามชั้นได้ตรงนี้
ฉันชอบสามชั้น
สามชั้นไม่ได้ตรงนี้
ส่งบ้านเลขที่เท่าไหร่
Thank you
อืม
บ้านเลขที่เท่าไหร่ส่งบ้านเลขที่เท่าไหร่
อ่ะ บอกเขาที่เลขที่
BA Apartment เนี่ยเหรอข้างหลังเนี่ยเหรอ
นั่นไง
ใช่ไหมบ้านเลขที่เราใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ในแถวเนี้ย BA Apartment เนี่ยเหรอ
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ต้องเขียนบ้านเลขที่ลีก็ได้นี่
เท่าไหร่อ่ะ
อันนั้นใช่ปะใช่ไหมตา
นี่ไงน่ะที่เขียนไว้น่ะ
ศูนย์อะไรอ่ะใช่ไหม07อะไรนะ
แล้วก็บอกว่าร้านทำผม
เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยน
เนี่ย
ไม่ให้มันส่งแถวพิกัด BA Apartment ไหม BA คือข้างในคือข้างในใช่ไหม
ใช่ BA นี่ป่ะ
อพาร์ตเมนต์เนี่ย
ไม่ร้านทำผมไม่รู้
107 107
อะไรนะ
4
อะไรนะส่งอีกเหรอจัดไปเลยเดี๋ยวส่ง
4
อยากให้หนู กระโดดตบ
107/14เนี่ย
แขนใช่ปะ
14หรือ42
เนี่ย42/42
แล้วก็เขียน
นี่ เอาแล้วนะ
แล้วก็เขียนต่อว่าร้านทำผมตรงทางโค้งด้วยค่ะ
อืม
อ่าละ
อ่อนนุช
ถ้าแบบว่าคนที่เขามาประจำเขาจะรู้เลยถ้าได้เห็นคำเนี้ย
อ๋อนี่ไงซอยอ่อนนุช67 107/42มีพิกัดอยู่
อืม
ใช่ ร้านทำผม
นี่นะ
และเอาเบอร์บอกเขาไหมเบอร์ลี
อ่าฮะ ใช่ ชื่ออะไร
ตือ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 
เบอร์โทรศัพท์ก่อนนะเบอร์อะไรนะ
อาจจะดึงดึงดึง
นี่นะตัวเองจดไว้นะ 094
ดูที่ อะไรนะ 094
9649
9649
166
อะไรนะ094 094 9649
สวัสดีค่ะ
166
เลิกงามย่ำดี
ชื่ออะไรนะ
มาลี
มาลี
ต้องบอกนามสกุลไหม
อ่าใช่ปิ่นทอง
ปิ่นทอง